สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC โคราชนะครับ ล่าสุดนะครับมื้อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาครับผมเพิ่นว่าพหัสช่วยแจ้ง FC ทางช่องพหัสด้วยนะ งวดนี้นะ ถ้าเลขออกตัวนี้นะ พี่ถูกเป็นล้านครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะล่าสุดครับ สั่งอัดหนักๆเม็ดเดียวนะครับของ FC โคราชนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ของ FC โคราชนะครับ วิ่งบนตัวเดียวก่อนนะครับนี่ครับ ได้ศูนย์ออก หกศูนย์หก ครับ ได้ สอง ออก หกหกสอง ครับ ได้ ห้า ออก หกหกห้า ครับ ได้ เก้า ออก เก้าหกสอง ครับ ได้ สี่ ออก ศูนย์สี่สี่ ครับ ได้ สอง ออก สองสองหนึ่ง ครับ ได้ สี่ ออก แปดสี่สาม ครับ ได้ สาม ออก แปดหกสาม ครับ ได้ ศูนย์ ออก สองศูนย์เก้า ครับ ได้ เจ็ด ออก เจ็ดเจ็ดเก้า ครับ ได้ ศูนย์ ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด งวดติดต่อกันนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ งวดนี้นะครับ วิ่งบนตัวเดียวครับของ FC โคราชครับ ให้มาครับผมเนาะ ห้า ไม่ใช่ครับ ศูนย์ เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ นี่ครับ โวผิดโวถูกครับผมเนาะ ศูนย์ เม็ดเดียวครับของ FC โคราชนะครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของอาจารย์ต้อยก่อนครับผม ล่าสุดของอาจารย์ต้อยนะครับ ลงในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับ ล่าสุดนะครับ ของอาจารย์ต้อยครับ ล่าสุดของอาจารย์ต้อย นี่ครับ เมื่อวานครับผมเนาะเมื่อวานผมลงคลิปไปครับสี่คู่มหัศจรรย์ครับ มีสาม สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สามครับ นี่ครับบนล่างนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับหนึ่ง เจ็ด แปด สี่ครับผมเนาะหนึ่ง เจ็ด แปด สี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ อาจารย์ต้อย เน้นย้ำล่าสุดนะครับ เน้นย้ำยาล่าสุดนะครับ ผมดูก่อนสินี่ครับ เน้นย้ำเม็ดเดียวครับผมเนาะเก้าสี่ตัวเดียว เน้นเน้นครับเก้าสี่ตัวเดียว เน้นเน้นครับ นี่ครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ นี่ครับเก้าสี่ตัวเดียวครับ นี่ครับผม ของอาจารย์ต้อยล่าสุดนะครับเน้นให้ล่าสุด วันนี้วันที่สิบห้าครับผมเนาะเก้าสี่เม็ดเดียวครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะรีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมเก้าสี่นะครับ แล้วก็ สี่คู่มหัศจรรย์นะครับนี่ครับ มีศูนย์มีสามมีสี่มีเก้าครับ ตะวางงวดนี้เพิ่นจับให้ หกคู่ครับผมเนาะมีสาม สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่แล้วก็เก้า สามนะครับ นี่ครับจับให้เต็มชุดนะครับผม แล้วก็เฉพาะล่างอย่างเดียวครับของอาจารย์ต้อยครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับถ้าจับให้ห้าหนึ่งครับผมเนาะก็เข้านะครับแต่ว่าบ่จับให้ครับงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ แต่ว่างวดนี้จับเต็มชุดให้นะครับของอาจารย์ต้อยนะครับแต่ว่าครับผมเนาะแต่ว่าครับผมนี่ครับจับเต็มชุดให้หกคู่ครับแต่ว่า ให้อัดหนักๆครับผมเนาะเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับเก้าสี่ตัวเดียวเน้นๆนะครับเก้าสี่ตัวเดียวเน้นๆนะครับแคปหน้าจอนะครับผม โอเคครับผมเนาะ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูของ FC โคราชครับล่าสุดนะครับโทรมาเมื่อคืนครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัส ฝากบอก เอฟ ซี ทางช่องพหัสด้วยนะถ้าเลขออกตัวนี้นะพี่ถูกเป็นล้านครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผม นี่ครับวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้ให้มาศูนย์นะครับเข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดติดต่อกันนะครับ ล่างงวดนี้ให้วิ่งสามนะครับ นี่ครับ เพิ่นจับคู่ให้ครับผมเนาะนี่ครับ บนสามศูนย์ห้า ตัดได้สองตัวสามศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็สามห้าล่าง สามหกเม็ดเดียวครับผม ล่าสุดครับล่าสุดของ เอฟ ซี โคราชครับสั่งอัดหนักๆเม็ดเดียวครับผมเนาะล่าสุดครับถ้าออกตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นถูกเป็นล้านแท้ครับผมเนาะของ เอฟ ซี โคราชนะครับ ล่าสุดครับของ เอฟ ซี โคราชครับ ล่าสุดครับ ของ เอฟ ซี โคราชนะครับ เอฟ ซี โคราชนะครับ สั่งอัดหนักๆเม็ดเดียวนะครับสั่งอัดหนักๆเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ ศูนย์ห้าครับผมเนาะ ศูนย์ห้าครับผม เม็ดเดียวครับ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียว นี่ครับ เน้นที่บนนะครับเน้นบนนะครับ เน้นบนนะครับนี่ครับ เน้นบนนะครับ กลับด้วยครับ กลับด้วยนะ นี่ครับ เน้นบนครับกลับด้วยนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับให้มาล่าสุดครับของ FC โคราชครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับลงวันที่ สิบหกทับสองทับหกแปดครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะถ้าออกห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับผมงวดนี้ครับถูกเป็นล้านนะครับถูกเป็นล้านนะครับ นี่ครับ ล่าสุดครับของ FC โคราชนะครับ ให้มาก่อนเลขออกหนึ่งวันนะครับวันนี้สิบห้าครับผมเนาะพรุ่งนี้สิบหกแล้วเลขออกครับผม นี่ครับสั่งอัดหนักๆเม็ดเดียวครับของ FC โคราชนะครับมากกระตามได้ครับผมเนาะบ่มากกระพานครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ของ FC โคราชนะครับมาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับ เน้นบนนะครับเน้นบนครับกลับด้วยนะครับของ FC โคราชครับ นี่ครับกระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะสรุป เด่นบน คู่เดียวเด่นล่างคู่เดียวนะครับในช่องผมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะสรุปให้ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ เด่นบนเม็ดเดียวเด่นล่างเม็ดเดียวครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ